มะเขือลูกใหญ่ๆ ดกๆ ว้าว ดู สวัสดีตอนสายๆ นะคะ ต้นเล็กนิดเดียว อู้ ลูกเยอะมากเลย มะเขือน้อยๆ นี่ ตายแล้ว นับดูสิ อู้ เก็บกินบ้างแล้วนะ โอ้ย มัวแต่ถอนหญ้า ขยายกระถางพริกให้มันห่างๆ กันหน่อย เพราะโตแล้ว นางโตแล้วก็เลยให้มันห่างๆ กันหน่อย นางออกลูกออกดอกออกผลแล้วไง มันถี่โพดก็เลยขยายนางหน่อย โอ้ กำลังออกพริก สวยงาม นี่ก็ลูกออกดอกออกผลเพียบ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเป็นพวง ไม่เป็นพวงก็มี อันนี้ ขยายจ้า กำลังออกดอก โอ้ย อากาศปีนี้ ดู ดูจ้า พริกเป็นพวงเลย เห็นไหม นี่ พวงพวงหนึ่งเยอะมาก นี่ ดูใกล้ๆ ไอ้ใบก็งาม ดอกก็กำลังออก นี่ มะเขือ อากาศตอนเช้าก็จะเย็นๆ สักหน่อย ตื่นตอนสายก็มีแดด นี่จ้า ภูมิใจไทยทำ ถอนหญ้ากองไว้ให้ไก่ นี่จ้ะ ต้นใหญ่นี่ก็ โอ้ย กำลังออกดอก อันนี้ปีที่แล้วเด็ดกินเรื่อยอยู่ เหลืออยู่ต้นหนึ่ง สูง โอ้ ดูค่ะ ชมผลงานดกมาก พริก ดกมากๆ เลย โอ้ ครุถังกะละมังแตก ยายเอามาปลูกหมดนี่ ถังเขาดีๆ ซูซี่เอามาเจาะตูด ปลูกผักหมด นี่จ้า นี่จ้า ชมผลงานเราใกล้ๆ ใบพริกก็อร่อยนะ เอาแกงอ่อมใบพริก โอ้ นี่จ้ะ สวนพริกหน้าบ้านยาย ปลูกใส่กระถางก็โอเคอยู่นะ ดูแลง่ายอยู่ ผักชะยาก็ต้นใหญ่ นี่จ้า